สวัสดีค่ะมาพบกับ Soda Chic Chic Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ตามชื่อคลิปเลยนะคะทุกคนเราจะมาสอนล้างแปรงแต่งหน้าค่ะแล้วก็จะรีวิวตัวเครื่องล้างแปรงแต่งหน้าที่โซเพิ่งสั่งมาด้วยนะคะ
น้ำมันเซ็ตตัว ซึ่งมันจะได้แห้ง แปรงจะได้แห้งเร็ว จะได้ไม่ต้องแบบไปนั่งรอตากแห้งเฮ้ยทุกคนนี่ คือแปรงเราแบบหมาดเลยอะ
ใครสนใจเดี๋ยว add ไลน์ด้านล่างนะคะสั่งได้เลยคือมันแบบเป็นอะไรที่คนแต่งหน้าบ่อยๆควรมีอะทุกคนเพราะว่าการแต่งหน้าถ้าแต่งแล้วไม่ล้างอุปกรณ์แต่งหน้าเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเป็นสิวได้นั่นเองนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาจัดชุดใหญ่ในการล้างแปรงแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะก่อนอื่นก่อนใดนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเวลาโซอัปเดตคลิปอะไรจะได้ไม่พลาดเนาะอ่ะทุกคนนี่โซสั่งมานะคะมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นเครื่องแบบนี้นี่ให้ดูนะให้ดูหลังกล่อง ข้างๆนะคะเนี่ยมันจะเป็นเครื่องแบบล้างแปรงแต่งหน้าอัตโนมัติอะทุกคนเฮ้ยมันสะดวกว่ะพอโดยปกติแล้วเนี่ยโซจะแบบล้างกับสบู่ใช่ไหมแล้วก็ไปถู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 กับที่ที่ขัดมันอ่ะ อันนั้นคือแบบนานมากแล้วกว่าจะได้ใช้ก็คือ แห้งช้าด้วยนะคะไอ้ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติของเขาเนี่ยเขาจะมีตัวแบบตัวเป็นเครื่องหมุนแปรงอะทุกคนมันเวลากดสวิตช์แล้วมันจะหมุนเลยอะ นี่ เดี๋ยวให้ดูทีละอันนะทุกคนอันนี้โซใส่เป็นถ่านสองก้อนนะคะเป็นถ่านขนาดประมาณนี้นะคะสองก้อนแล้วก็ปิดไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมา ล้างแล้วก็รีวิวอีเครื่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะราคาหลักร้อยนะทุกคนไม่แพงไม่แพงใครสนใจนะคะเดี๋ยวโซทิ้งข้อมูลไว้ให้ใต้คลิปเนาะ แกะออกมานะคะมันก็จะเป็นกล่องอันนี้เหมือนกล่องขนมที่ใส่น้ำแข็งใสเลยอะ <laughs> เหมือนกล่องขนมที่ใส่น้ำแข็งใสเลยอะมันจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยเขาก็จะมีปอกสำหรับใส่แปรงก็คือแต่ละไซส์มาให้นะคะนี่ปอกเป็นประมาณนี้นะคะสมมุติว่าแปรง ไซส์ไซส์ก็ไปหาไซส์ที่มันพอดีกับตัวแปรงของเรา คือบางอันมันต้องแบบยัดยัดไปด้วยทุกคนนี่ นี่ทุกคนมันต้องยัดยัดประมาณนี้เลยนะ คือมันดูเล็ก เล็กใช่ไหมแต่ว่ามันยัดได้โอเคแล้วเราก็เอาไอ้จุกนี้นะคะคือเขามีจุกเนี่ยเข้ามาเรามาใส่ตัวรูนี้ก่อนแล้วเราก็เอาแปรงนะคะเสียบ จุกแปรงนี่เวลาเวลาปั่น เฮ้ยทุกคน มันปั่นแรงมาก ปั่นแรงเด้อ อ่ะอือหือฝุ่น ฝุ่นจากอายแชโดว์หลุดมาเลยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาผสมก่อนนะคะเราจะมาผสมก่อนทุกคนอ่ะลืมให้ดูอีกอันนึง อันนี้ก็เป็นถาดนะคะสำหรับตั้งเวลาที่เราใช้แปรงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตั้งให้มันเป็นระเบียบนะคะนี่คือเขาก็จะมีให้มันเสียบเสียบเก็บเก็บไว้นะเรามาทำให้เพื่อนๆดูก่อนดีกว่า น้ำยาล้างแปรงวันนี้นะคะโซจะใช้เป็นของไดโซทุกคนใช้ดีมากราคาหกสิบบาทตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ปริมาณห้ามิลลิลิตรลงในน้ำ คือผสมกับน้ำนั่นแหละนะคือใช้ผสมกับน้ำนะคะ คือโซมีแปรงเยอะมากเดี๋ยวโซจะล้างทุกอันเลยแต่อันนี้มาทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะเวลาที่เราล้างแล้วนะคะเราเอาไปจุ่มอย่างนี้เลยทุกคน นี่ โอ้ my god โอ้ คนให้ดูแล้วเวลาที่เราล้างเสร็จใช่ไหมเราก็สามารถกดให้เขาหมุนแบบนี้ได้เลยทุกคนเพื่อให้น้ำมันเซ็ตตัวซึ่งมันจะได้แห้งแปรงจะได้แห้งเร็วจะได้ไม่ต้องแบบไปนั่งรอตากแห้งเฮ้ยทุกคนนี่ คือแปรงเราแบบหมาดเลยอะคือเขากดสวิตช์สามารถ ตั้งระดับความเร็วได้นะคะก็คือกดย้ำไปมันก็จะปรับระดับความเร็วของตัวแปรงได้นะคะอ่าทุกคนอันนี้โซไปเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่ามาแล้วนะคะหลังจากที่เราล้างน้ำยาเสร็จแล้วเราต้องล้างน้ำเปล่าอีกรอบนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเป็นสิวเด้ออ่าเราจะมาล้างน้ำเปล่ากันค่ะเราก็ใช้เหมือนเดิมเลยนี่ทุกคนดูความที่เราล้างแปรงไปสะอาดแล้วดิ ดูดิน้ำเปล่ามันไม่ค่อยสีขุ่นเหมือนรอบที่แล้วแล้วอะเออเลิศปะล่าเลิศปะล่า นี่น่ารักคุยสะดวกขึ้นเยอะเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากล้างแปรงบ่อยๆนะคะจริงๆแล้วเราควรล้างแปรงทุกอาทิตย์นะทุกคนใครที่แต่งหน้าทุกวันเนี่ย อ่า พอเราล้างน้ำเปล่าโอเคแล้วเราก็มาสะบัดให้น้องเขาแห้งบัดสะบัดสะบัด กระเด็นใส่หน้าเนี่ย เนี่ยทุกคน เลิศนะ เลิศนะต้องมีนะ อันนี้ก็คือเป็นคลิปที่แบบโซแกะรีวิวจริงๆ ยังไม่เคยลองใช้มาก่อนแล้วมาเปิดใช้พร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะคะ อาจจะใช้ผิดใช้ถูกขั้นตอนการเสียบอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวขออภัยด้วยละกันเนาะก็ก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่ขั้นตอนการล้างเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แหละทุกคนมันอยู่ประมาณนี้แหละนะคะ อันนี้ก็อันนี้น่าจะสำหรับแปรงอันเล็กๆนะคะ คือเขามีทุกไซส์เนาะโอเค นี่ก็เสียบเก็บ เก็บเข้าที่เข้าทางก็อยู่ประมาณนี้อะนี่ค่ะทุกคน เก็บเข้าที่เข้าทางก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็สะดวกสบายกันเลยทีเดียวเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวแกะกล่องรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะสำหรับมือใหม่หัดแต่งนะคะ ล้างแปรงให้สะอาด นอกจากล้างแปรงสะอาดแล้วล้างหน้าให้สะอาดด้วยให้ถูกขั้นตอนด้วยดังนั้นนะคะ จะไม่เป็นสิวแน่นอนเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าใครอยากให้โซจับตัวไหนมาแกะรีวิวแบบนี้อีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้โซด้วยนะคะ ติดตามโซในช่องทางโซเชียลต่างๆ ได้เลยเพจ ไอ จี TikTok นะคะ ก็วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ